ดำ ดำทำไมมีเพื่อนวันนี้ ฮะไอ้ดำมันไม่มีเพื่อนวะ ฮะ ไอ้ดำมันมีเพื่อนวะวันนี้ เพื่อนมาจากไหนฮะ ฮะเพื่อนมาจากไหน ฮะ ไอ้แดงมันมาจากไหนตัวนั้นน่ะ ไอ้นู่นก็คู่ดำคู่แดงไอ้นี่ก็คู่แดงคู่ดำ ไปเล่นน้ำกันมาเลย เก่งนะรู้จักไปเล่นน้ำกัน มันร้อนเลยดำเลย กินข้าวกินข้าวกินข้าวไม่ว่าหรอกกินเข้าไป กินเข้าไปเลย มาเป็นเพื่อนไอ้ดำเลย กินข้าว กินข้าว กินข้าวกินข้าว กินข้าว จะกลัวอะไรละถอยหน้าถอยหลังไอ้ดำ มาทุกวันยังจะกลัวอีก ท้องแห้งเลยเนี่ย กินในรถเลย คนเดียวเลยเหรอไอ้แดง ไม่เคยเห็นเลยนะตัวเนี้ยทำไมคุ้นจัง ฮะ ฮะแดง เราไม่เคยเห็นกันเลยทำไมกล้ากิน ยังไม่ทันจะเอาลงเลย กินข้าว เร็วๆเร็วๆจะไปแล้วเร็วๆกินข้าว เร็วๆกินข้าว